การทำจมูกครั้งเนี้ยเป็นอะไรที่ตัดสินใจไวมากก็คือ consult เมื่อ2 เดือนที่แล้ว <laughs> ตัดสินใจทำเลยเพราะว่าอะไรมันคุ้ม มันคุ้มไงใช่ <laughs> คือถ้าเราอะทำเองใช่ไหมมันก็จะแบบมันก็จะเกินงบเราเพราะว่าเราอะหนึ่งเลยคือเราเพิ่งเรียนจบ ด้วยแล้วเราก็ไม่ได้มีทุนขนาดนั้นที่จะไปทำจมูกโอ้โห แบบเป็นแสนน่ะ นึกออกปะ เออแต่ตอนนี้เรามีโอกาสเราก็เลยมาทำนี่แถมได้แบบว่าที่พักฟรีด้วยนะ13 วันแล้วก็มากับเอเจนซี่ต่างหากคือไม่เหงา ไม่เหงา <laughs> คือถ้ามาคนเดียวอาจจะแบบอาจจะไม่มาเพราะว่ากลัวไม่รู้ไปไม่ถูกอะไรเงี้ยเอกสารเตรียมไม่เป็น ก็เลยต้องมากับเอเจนซี่ใช่ซึ่ง เอเจนซี่ที่เคลียร์มาก็เป็น Holistic Beauty Tour ก็คือเอเจนซี่ที่เคลียร์มาซึ่งมีพี่แนะนำมาอีกทีหนึ่งเราก็เลยได้มาทำที่นี่ของ Holistic Beauty Tour แล้วก็ ทำกับโรงพยาบาลอาร์ค คือตอนนี้ลุ้นมากตื่นเต้นมากว่าอ่ะหนึ่งเลยคือเรื่องของยาสลบดมยาสลบนี่คือแบบว่ามันจะเป็นยังไงจะหลับไปเลยไหมหรือว่ายังไงเอออันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือด้วยความที่มีจมูกชมพู่มา23 ปีเราก็เลยจะลุ้นว่า หน้าเราอะจะเปลี่ยนไปเยอะไหมหรือจะเหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนเยอะไหมหรือเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นจุด center ของหน้า ใช่ประมาณนี้เลย ตอนนี้กำลังเดินทางก็อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็น่าจะถึงโรงพยาบาลอาร์คแล้ว นะฮะก็ไปเจอที่โรงพยาบาลได้เลย